กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะคุณผู้ชมได้เปิดตัวอาคารบริการพืชพันธุ์ดีค่ะพร้อมกับให้เกษตรกรได้มาเรียนรู้เรื่องของการผลิตการขยายพันธุ์พืชปรึกษาเรื่องการเพาะปลูกได้ฟรีแล้วก็รับพืชพันธุ์ดีกลับบ้านค่ะส่งเสริมให้เกษตรกรได้เข้าถึงแหล่งพืชพันธุ์ดีได้อย่างทั่วถึงติดตามสกู๊ปชิ้นนี้ได้ในช่วงพักเบรกโฆษณาค่ะ
ส่งเสริมการเกษตรเปิดตัวอาคารบริการพืชพันธุ์ดี พร้อมให้เกษตรกรเรียนรู้เรื่องการผลิตขยายพันธุ์พืช ปรึกษาฟรี พร้อมรับพืชพันธุ์ดีกลับบ้าน เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งพืชพันธุ์ดีโดยการส่งต่องานพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชจากหน่วยงานวิชาการให้ถึงมือเกษตรกร
อาคารบริการพืชพันธุ์ดีเป็นการรวบรวมงานของศูนย์ขยายพันธุ์พืชเกษตรกรสามารถที่จะเดินทางมาใช้บริการแล้วก็ครบจบในจุดเดียวเรารับพืชพันธุ์ดีมาผลิตขยายเพิ่มจำนวนซึ่งเราทำครบทั้ง4สายการผลิตไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์เมล็ดพันธุ์แล้วก็พันธุ์พืชจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับเกษตรกรสามารถที่จะเข้ามาขอรับบริการที่10ศูนย์ขยายพันธุ์พืชและอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องทางออนไลน์เรามีบริการผ่านเว็บไซต์นะครับก็คือ DOE Marketplace ท่านสามารถเข้ามาเลือกใช้บริการพืชพันธุ์ดีของเราได้ในโลกออนไลน์ครับ
อาคารบริการพืชพันธุ์ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่กระจายพืชพันธุ์ดีสู่มือเกษตรกร พืชพันธุ์ดีต้องที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชกรมส่งเสริมการเกษตร